โรคแอนแทรกซ์หรือชาวบ้านเรียกว่าโรคกาลี เป็นโรคติดเชื้อแบคทีเรีย บาซิลัสแอนทราซิสแบบเฉียบพลัน แบคทีเรียชนิดนี้พบในดินตามธรรมชาติครับ เมื่อโตเต็มที่สามารถสร้างสปอร์และกระจายไปในอากาศได้ โรคแอนแทรกซ์นับว่าเป็นโรคระบาดสำคัญโรคหนึ่งในพระราชบัญญัติโรคระบาดสัตว์ พ.ศ. 2499 เป็นโรคติดต่ออันตรายร้ายแรงที่มักแพร่ระบาดในสัตว์กินพืช เนื่องจากสัตว์เหล่านี้กินสปอร์ที่อยู่บนหญ้าเข้าไป ทั้งสัตว์ป่า เช่น ช้าง เก้ง กวาง และสัตว์เลี้ยง เช่น โค กระบือ แพะ แกะ ที่สำคัญคือ เชื้อแอนแทรกซ์สามารถติดต่อมาสู่คนได้ครับ เชื้อแอนแทรกซ์มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมสูง สามารถปนเปื้อนอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้ประมาณ 10 ปี จึงมักพบโรคนี้ในท้องที่ที่เคยมีการระบาดมาก่อนแต่ในปัจจุบันเนื่องจากอุณหภูมิเฉลี่ยที่สูงขึ้นจากภาวะโลกร้อน ทำให้เชื้อโรคเติบโตได้ดี ร่วมกับการคมนาคมสะดวกและรวดเร็ว จึงมีการนำสัตว์ป่วย หรือสัตว์ที่อยู่ในระยะฟักตัวของโรคไปขาย ทำให้เกิดการกระจายของโรคไปไกล และเริ่มพบในพื้นที่ที่ไม่เคยมีการระบาด โดยมีรายงานโรคแอนแทรกซ์ทั้งในคนและในสัตว์ในประเทศจีน อินเดีย มองโกเลีย อัฟกานิสถาน คาซัคสถาน คีร์กิสถาน และเวียดนามครับ สำหรับประเทศไทยจากการรายงานการเฝ้าระวังของสำนักระบาดวิทยา ยังไม่พบสัตว์และผู้ป่วยโรคแอนแทรกซ์แต่ควรเฝ้าระวังโรคในสัตว์ที่ค้าขายผ่านทางชายแดนครับ เนื่องจากยังมีการระบาดในประเทศเพื่อนบ้าน ล่าสุดพบผู้ป่วยโรคแอนแทรกซ์จากการบริโภคเนื้อโคกระบือดิบในประเทศลาว โรคแอนแทรกซ์ไม่สามารถติดต่อจากคนไปสู่คนได้ครับ แต่สามารถติดต่อจากสัตว์สู่คนผ่านสปอร์ของเชื้อที่ติดอยู่ตามฝุ่นขนสัตว์ หนังสัตว์ หรือสัมผัสสัตว์ และผลิตภัณฑ์สัตว์ที่มาจากสัตว์ป่วย ตั้งแต่รับเชื้อจนถึงขั้นแสดงอาการอยู่ระหว่าง 12 ชั่วโมงถึง 60 วัน ผู้ที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคแอนแทรกซ์คือผู้ที่มีโอกาสสัมผัสกับสปอร์ของเชื้อแบคทีเรีย ได้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ผู้ที่ทำงานในฟาร์มปศุสัตว์ คนแล่เนื้อ สัตวแพทย์ สัตวบาล และเจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการ โรคแอนแทรกซ์ก่อให้เกิดโรคในคน 3 แบบตามอวัยวะที่สัมผัสคือ 1. ติดเชื้อที่ผิวหนังจากรอยถลอกหรือบาดแผล พบประมาณ95%ผู้ป่วยจะเริ่มด้วยอาการคันบริเวณที่สัมผัสเชื้อครับ ตามมาด้วยตุ่มแดง แล้วกลายเป็นตุ่มน้ำพองใส หลังจากนั้นจะเริ่มยุบตรงกลางเป็นเนื้อตายสีดำ มักไม่ค่อยมีอาการปวด อาจจะพบต่อมน้ำเหลืองบริเวณข้างเคียงบวมโตได้ครับ 2. ติดเชื้อที่ปอดจากการสูดดมสปอร์ซึ่งติดมากับสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์ที่มีโรค เป็นลักษณะการติดเชื้อที่รุนแรง และเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากที่สุด แม้จะได้รับการรักษาแล้วก็ตามครับ อาการที่สังเกตได้คืออาการคล้ายโรคหวัด เช่น เจ็บคอ มีไข้ต่ำๆ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ซึ่งอาการเหล่านี้อาจคงอยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมงหรือหลายวัน อาการอื่นๆ ได้แก่ รู้สึกไม่ค่อยสบายบริเวณช่องอก หายใจหอบเหนื่อย กลืนแล้วเจ็บ คลื่นไส้ ไอเป็นเลือด และเมื่ออาการของโรคดำเนินไป อาจมีไข้สูง หายใจลำบากครับ 3. ติดเชื้อในทางเดินอาหารจากการรับประทานเนื้อสัตว์ที่ป่วยตาย อาการเริ่มแรกอาจสังเกตว่ามีแผลที่ปาก เจ็บคอ กลืนลำบาก คลื่นไส้ อาเจียน ไม่อยากอาหารหรือมีไข้ และเมื่ออาการแย่ลงอาจทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับการหายใจ ซึ่งเกิดขึ้นจากการบวมของคอ รวมทั้งอุจจาระเป็นเลือด อาเจียนเป็นเลือด และขาดน้ำครับ โรคแอนแทรกมีวัคซีนสำหรับป้องกันก่อนการสัมผัส เป็นวัคซีนเชื้อตาย สามารถป้องกันโรคได้มากกว่า90%ผู้ที่ควรได้รับวัคซีนได้แก่ ผู้ที่ทำงานในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับผลิตผลจากสัตว์ และสัตวแพทย์ ไม่แนะนำให้ฉีดในคนทั่วไปนะครับ เนื่องจากมีความเสี่ยงน้อยสำหรับประเทศไทยยังไม่มีการฉีดวัคซีนเพื่อการป้องกันโรคแอนแทรกในคน แม้ในปัจจุบันไม่พบโรคแอนแทรกในประเทศไทยเป็นเวลากว่า 20 ปีมาแล้ว แต่ไม่ควรนิ่งเฉย หมั่นเฝ้าระวังและสังเกตอาการผิดปกติในสัตว์อย่างเคร่งครัด ประชาชนไม่ควรนำเนื้อสัตว์ หรือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศ ไม่เพียงแต่โรคแอนแทรกเท่านั้นนะครับ แต่อาจก่อให้เกิดโรคระบาดอื่นๆตามมาได้ครับ